ส่วนที่เหลือของบทนำนี่นะครับผมจะทำการทดลองอันหนึ่งให้ดู ให้เห็นว่าการเลือกใช้ข้อมูลโครงสร้างข้อมูลที่เหมาะสมเนี่ยนะครับก็จะส่งผลให้ประสิทธิภาพการทำงานเนี่ย ดี แต่ถ้าเลือกไม่ดีแล้วก็ความแตกต่างเนี่ยจะเห็นได้อย่างชัดเจนเลย จะขอนำเสนอด้วยตัวอย่างของการเขียนโปรแกรมเพื่อแก้ปริศนา สิบห้า Puzzle ที่ว่าเนี่ยนะครับ เอ่อหวังว่า นักเรียนก็คงเคยได้เคยเล่น ไอ้เจ้า เกมนี้นะครับคือจะมีแผ่นพลาสติก เป็นรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสที่ภายในมีก้อนพลาสติกเล็กๆสิบห้าก้อน นะครับ วางซึ่งสามารถเลื่อนขึ้นเลื่อนลงได้ อย่างเช่นตัวอย่างผมก็สามารถเลื่อนหกไปได้นะครับเลื่อนสิบมานะฮะแล้วจุดประสงค์ก็คือการเลื่อนแผ่นพลาสติกเล็กๆเนี่ยเพื่อให้ ตัวเลขเนี่ยนะครับมันเรียงเป็นระเบียบ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปดนะครับจากบนลงล่างจากซ้ายไปขวาเนี่ย เรียงตั้งแต่หนึ่งจนถึงสิบห้าในรูปลักษณะแบบนี้ เรียงแบบนี้ได้ก็จบ คำถามของเราตอนนี้ก็คือว่า จะเขียนโปรแกรมเพื่อที่จะช่วยแก้ปริศนาสิบห้าแบบนี้นะครับได้อย่างไร เราสามารถหาผลเฉลยของปริศนาสิบห้าเนี่ยนะครับด้วยการ ลองเลื่อน ในทุกรูปแบบดูนะครับแต่นี่วิธีเลื่อนเนี่ยนะครับแทนที่ผมจะเลื่อนแผ่นพลาสติก หมายเลขสิบเอ็ดขึ้นหรือว่าสิบไปทาง ขวาอะไรทำนองนี้เนี่ยนะครับจะขอเปลี่ยนความคิดกลายเป็นมองเป็นเลื่อนช่องว่างแทนแล้วกัน นะครับถ้าเราเลื่อนช่องว่างขึ้นอย่างรูปนี้นะครับถ้าเราเลื่อนช่องว่างขึ้นเนี่ยก็หมายถึงเลื่อนเจ็ดลง แล้วก็ลองดูละครับ ลองเลื่อนช่องว่างขึ้นนะครับผลิตเป็นตารางใหม่ แล้วก็ถามว่าไอ้ผลลัพธ์ที่ได้เนี่ยใช่คำตอบหรือเปล่าล่ะ ไม่ใช่ก็เลื่อนใหม่อีกครั้งหนึ่ง เลื่อน ช่องว่างลงนะครับสิบเอ็ดก็ขึ้น ก็ได้อีกรูปแบบหนึ่งใช่หรือเปล่าไม่ใช่อีกนะฮะก็เลื่อนใหม่เลื่อนช่องว่างไปทางซ้ายนะครับ ก็ไม่ใช่คำตอบอีกนะก็ไม่เป็นไรก็เลื่อนช่องว่างไปทางขวา ใช่คำตอบหรือเปล่าล่ะก็ไม่ใช่อีก แต่ไม่เป็นไรทุกตารางที่เราผลิตออกมาเนี่ยครับเราสามารถผลิตตารางใหม่ๆได้อีกสี่ตารางอย่างมากสุด แล้วก็ดำเนินการผลิตอย่างนี้ครับไปเรื่อยๆครับ ตารางทาง ซ้ายมือนะเขาผลิตต่อ ครับเลื่อนขึ้น ลง ซ้าย ขวา ล้วนแล้วแต่ไม่ใช่คำตอบที่ต้องการนะครับก็หยิบตารางถัดไป มาเลื่อนนะครับ เลื่อนลงช่องว่างลงนะครับ ช่องว่างไปทางซ้าย ช่องว่างไปทางขวา เนี่ย แต่ตอนนี้พอผลิตช่องว่างทางขวาปั๊บงวดนี้เจอครับไอ้อันเนี้ยฮะก็คืออันซึ่ง พบเป็นคำตอบแล้วครับ พอเราพบคำตอบปั๊บ เราก็จะรู้ว่า วิธีการเลื่อนเนี่ยทำอย่างไร ถ้าเราพบตารางคำตอบเมื่อไหร่เนี่ยนะครับเราก็จะพบวิธีเลื่อน นะครับรูปนี้ก็นำเสนอภาพใหญ่ของ กระบวนการผลิตตารางเมื่อกี้นี้ที่เราทำมา โดยการวิ่งย้อนกลับขึ้นไปข้างบนจากตารางคำตอบนะครับวิ่งย้อนกลับขึ้นไปเรื่อยจนถึงตารางเริ่มต้น เราก็จะทราบวิธีการเลื่อน นะครับอย่างรูปนี้เนี่ย จากตารางเริ่มต้นเราก็เริ่มด้วยการ เลื่อน ช่องว่างลง ตามด้วยเลื่อนช่องว่างไปทางขวา แล้วก็จะได้คำตอบ จากกระบวนการที่เราแก้ปริศนาสิบห้าเนี่ยนะครับโดยการ ผลิตตารางใหม่จากตารางเดิมที่เรามีอยู่เนี่ยนะครับแล้วก็ตรวจสอบว่าตารางใหม่ที่เราผลิตเนี่ยเป็นคำตอบที่เราต้องการหรือเปล่าล่ะ เราจะมีวิธี ทำยังไงล่ะครับที่ให้กระบวนการหยิบตารางมาผลิตตารางใหม่ๆนะครับมันมีระเบียบอย่างที่เราได้นำเสนอไว้เมื่อกี้เนี่ยนะครับ วิธีง่ายๆทำได้อย่างหนึ่งครับก็คือการนำคิวหรือแถวคอยเนี่ยมาเก็บตาราง เราเริ่มจากตารางเริ่มต้นเนี่ยนะครับก็เก็บใส่แถวคอยผมขอใช้สี ที่ตัวตารางนะขอไม่ลงรายละเอียดตารางเขียนเล็กๆเป็นรูปสี่เหลี่ยมเนี่ยนะครับเราใช้สีเป็นตัวกำกับว่ามันอยู่ในแถวคอยหรือเปล่า นะครับถ้าเป็นสีเขียวนะครับแสดงว่าอยู่ในแถวคอยละ ตอนแรกเราก็เพิ่มตารางเริ่มต้นนะครับมาในแถวคอยหลังจากนั้นก็เข้าวงวน นะครับเพื่อที่จะดึงตารางออกจากแถวคอยลบออกจากแถวคอยปั๊บแล้วก็ผลิตตารางใหม่อีกสี่แถวอีกสี่ตารางนะครับผลิตได้อันใหม่ปั๊บก็เพิ่มเข้าไปในแถวคอยแถวคอย ตลอด ถ้ายังไม่มีอันไหนที่ผลิตมาเลยแล้วเป็นคำตอบนะครับก็ หยิบต่อตอนนี้เมื่อกี้นี้จะสังเกตว่า ตารางทางซ้ายมือเนี่ยครับถูกผลิตก่อนถูกนำเข้าแถวคอยก่อน เมื่อถึงตอนนี้เนี่ยตารางที่ถูกจะถูกนำออกมาจากแถวคอยก็คือตารางทางซ้ายมือนั่นเอง แล้วก็หยิบหยิบออกมาผลิตต่อนะครับ วันนี้ผลิตได้แค่สามตารางอันนี้เป็นไปได้นะครับเพราะว่าตัวช่องว่างในตารางเนี่ยอาจจะอยู่ชนขอบของตาราง ผลิตต่อ อันนี้ผลิตได้สี่ตาราง ผลิตต่อนะครับ ยังมันยังไม่เจอคำตอบสักทีนึงนะเราก็ผลิตต่อแต่ให้สังเกตระเบียบของการจัดเก็บข้อมูลตรงนี้เรานำตารางเก็บแซวเข้าแถวคอยเพราะฉะนั้นผมก็จะนำตารางซ้ายสุดอีกละเพราะมันเป็นตารางที่ถูกเพิ่มเข้าไป แรกสุด ในบรรดาตารางที่มีทั้งหมดนะครับตรงนี้ก็ผลิตต่อนะครับ ได้อีกสามแถว หยิบตารางนี้ใหม่ผลิตอันนี้ก็ใหม่ใช่ เฮ้ยอันนี้ใช่พอใช่ปั๊บเราก็สามารถที่จะวิ่ง ตามเส้นทางที่เราเคยลงมาเนี่ยนะครับ ว่าใครเป็นตารางก่อนหน้าต่อหน้าต่อหน้าก่อนหน้าแล้วเราก็จะทราบวิธีการเลื่อน ตรงนี้ต้องการแสดงให้เห็นครับว่าเมื่อเราใช้ ที่เก็บข้อมูลแบบแถวคอยมาช่วยจัดเก็บข้อมูลเนี่ยนะครับโดยระเบียบของการจัดเก็บข้อมูลแบบแถวคอยเนี่ยคือข้อมูลไหนเข้าก่อนก็จะออกก่อนเนี่ยทำให้เรามีระเบียบในการค้น คำตอบจากตารางที่ผลิตใหม่ๆดังที่แสดงได้เห็น เราก็สามารถเขียน โปรแกรมนะครับที่จะแก้ปริศนาสิบห้าเนี่ยนะครับได้ง่ายๆเลยโดยใช้คิวเก็บพละตารางที่ผลิตใหม่ เขียนได้อย่างนี้ครับ ก็เริ่มเขียนเป็น method นะครับชื่อว่า solve นะครับ method นี้เนี่ยรับ object ของ puzzle board นะครับซึ่งคือคลาสของที่แทนตัวตาราง เราก็เริ่มด้วยการจองแถวคอยหนึ่งแถว นะครับ นำตารางเริ่มต้นเนี่ยใส่ลงไปในแถวคอยแล้วก็เข้าวงวนเพื่อตรวจสอบทำไปเรื่อยๆนะครับตราบเท่าที่แถวคอยยังไม่ว่าง นะครับยังมีข้อมูลในแถวคอย เราก็ลบข้อมูลออกจากแถวคอยโดยใช้คำสั่ง dequeue นะครับแล้วเข้าวงวน เพื่อที่จะลองเลื่อนช่องว่างในสี่ทิศทาง นะครับใช้ตัวแปร d ตั้งแต่ศูนย์จนถึงสี่ สี่ทิศทางนะครับลองเลื่อนช่องว่างนะครับก็เรียก ตาราง B สั่งเรียก method move blank นะครับแล้วก็ไปที่ทิศทางที่ d ทิศทางที่เก็บในตัวแปร d เนี่ยนะครับคืนกลับมาก็เป็นตารางใหม่เก็บไว้ในตัวแปร บี สอง หลังจากนั้นก็ถามเล็กน้อยนะครับว่ามันคืนกลับมาเนี่ยมันมีตารางหรือเปล่าถ้ามันคืนกลับมาไม่เป็น null ก็แสดงว่ามีตารางให้คืนมาเพราะว่าการเลื่อนบางทิศเนี่ยอาจจะเป็นเป็นอาจจะทำไม่ได้นะครับเพราะช่องว่างมันอยู่ติดขอบ ถ้ามีตาราง นะครับเราก็เพียงแต่ถามตัวเองก่อนว่าอ่ะแล้วไอ้ตารางที่ว่าที่ผลิตใหม่เนี่ยมันเป็นคำตอบปะล่ะถ้าเป็นคำตอบก็คืนกลับไปเลย นะครับแต่ถ้าไม่ใช่ เราก็จัดการเพิ่ม ตารางนั้นเข้าไปในคิว นะครับแล้วก็กลับไป เข้าวงวนทำต่อ ถ้าหมุนจนกระทั่งนะครับ คิวเนี่ยมันหมดแล้วเนี่ยนะครับเป็นหมดเกลี้ยงเลยนะครับเราก็ถือ return null กลับไปเป็นการบอกว่าเนี่ยมันหาคำตอบไม่ได้ เห็นไหมเขียนโปรแกรมได้ง่ายๆนะครับแต่ตรงนี้เราละรายละเอียดไว้เยอะนะครับ เอสร้างคิวเนี่ยสร้างไงครับ new array queue อันนี้ก็เก็บไว้ก่อนครับ enqueue เพิ่มข้อมูลเพิ่มไงอ่ะอย่าเพิ่งไปรู้รู้แต่ว่าเรียก enqueue แล้วมันเพิ่ม is empty ทดสอบยังไงอ่ะก็มันเป็นบริการของแถวคอยแหละซึ่งเราจะเรียนต่อไป move blank ทำยังไงอันนี้ไม่เป็นไรเป็นหน้าที่ของ puzzle board นะครับเราสั่งเขา move blank แล้วเขาผลิตบอร์ดมา ตารางให้ใหม่ก็เป็นใช้ได้ โครงของโปรแกรมก็ทำงานดังที่ต้องการ ถ้าเราลองเอาโปรแกรมเมื่อกี้ไปลองหลักสั่งทำงานนะครับ จะพบว่ามันจะทำงานช้า แล้วก็อาจจะเป็นไปได้ว่าหน่วยความจำก็จะเต็มด้วย ได้แรงรวดเร็วทีเดียว อันนี้เป็นเพราะว่า ลักษณะการผลิตตารางเมื่อกี้นี้เนี่ยนะครับ อาจจะผลิตตารางที่เกิดความซ้ำซ้อนกันได้มาก ตัวอย่างเช่น เราเริ่มจากตารางเริ่มต้นเนี่ยนะครับ ถ้าเราสั่งให้เลื่อนช่องว่างขึ้น แล้วก็เลื่อนช่องว่าง ลง นะครับ ช่องว่างเลื่อนขึ้นทีแล้วกลับมาลงเนี่ยนะครับ มันก็คือไอ้ตารางเดิม นะครับ เพราะฉะนั้นตารางสองตารางที่ถูกวงกลมไว้เนี่ยนะครับ มันเป็นตารางชุดเดียวกันครับ คือมีการผลิตตารางซ้ำๆไอ้เรื่องไอ้อันที่ซ้ำๆเนี่ยไปเก็บอยู่ในแถวคอยซ้ำแล้วซ้ำอีก หรือไม่กรณีที่จากตารางบนเนี่ยนะครับ เราเลื่อน ช่องว่างลง แล้วก็เลื่อนช่องว่างขึ้น แล้วก็ได้ตารางใหม่ ซึ่งก็ซ้ำกันอีก นะอย่างรูปนี้เนี่ยมีตารางซ้ำกันตั้งสามอัน นะครับ แล้วสามอันนี้ก็เข้าไปในแถวคอยชุดเดียวกัน เพราะฉะนั้นเปลืองครับ จะทำยังไงล่ะครับ จึงจะดักตรวจสอบก่อนนะครับ ว่าถ้าเขาเจอตารางซ้ำเนี่ยก็ อย่าทำต่อนะครับ ตารางนั้นอย่าทำ เพราะได้เคยพิจารณามาแล้ว ก็มีการปรับปรุงแก้ไขโปรแกรมที่เราได้เขียนมานะครับ อันนี้คือโปรแกรมเมื่อกี้นี้เลย เหมือนกับเมื่อกี้นี้เลยนะครับ งวดนี้เนี่ยเราจะขอเพิ่ม โดยการใช้ที่เก็บข้อมูลอีกแบบหนึ่ง นะครับ มีลักษณะเป็นเซต เซตเนี่ยเนื่องจากเขาไม่เก็บข้อมูลซ้ำซ้อนใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย เราก็จะนำเซตมาช่วยตรวจสอบ ความซ้ำซ้อนของตารางทั้งหลาย โดยมีเซตเซตหนึ่ง นะครับ ชื่อเซตนั่นเอง เซตเนี่ย ก็จะเก็บตารางต่างๆที่เคยผลิตมาตั้งแต่อดีต ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามมีการผลิตตารางใหม่ ก็จะนำไปตรวจสอบ อย่างเช่นตรงนี้นะครับ ทุกครั้งที่มีการเพิ่มข้อมูลเข้าไปในแถวคอย เราก็จะเพิ่มข้อมูลเข้าไปในเซตด้วย ถ้าก่อนที่เราจะนำ ตารางใหม่เก็บใส่แถวคอยนะครับ เราจะตรวจสอบเล็กน้อยครับว่าถ้า เซตเนี่ยไม่ได้เก็บ contains นะครับไม่ต่อไม่ได้เก็บตารางใหม่ที่อยากจะใส่เข้าแถวคอย ก็แสดงว่านั่นคือตารางใหม่จริงๆ ก็เติมเข้าแถวคอยซะ นะครับ แล้วก็เติมเข้าเซตด้วย แต่ถ้าเกิดไอ้ตาราง บี สอง ที่เพิ่งผลิตมาเนี่ยนะครับ ความจริงมันซ้ำกับของเก่า ก็ข้ามไปเลย ไม่ต้องไปเติม ด้วย เทคนิคแค่นี้เอง ก็จะทำให้การผลิตตารางใหม่เนี่ย ผลิตเท่าที่จำเป็น สิ่งที่น่าสนใจนะครับ เกี่ยวกับปริศนา สิบห้า ที่ได้นำเสนอมาเนี่ยนะครับ ก็คือไอ้ตัวเซต เซตเนี่ยเราไว้เก็บ ตารางต่างๆที่เคยผลิตมาตั้งแต่ตอนเริ่มต้นเลย ถ้าตารางตอนเริ่มต้นที่เราได้รับมาเนี่ยนะครับมันมีความซับซ้อนในการหาคำตอบเนี่ยนะครับจำนวนตารางที่ถูกผลิตเนี่ยระหว่างการค้นคำตอบเนี่ยจะมีจำนวนมาก การมีจำนวนมากเนี่ยก็จะทำให้การเพิ่มตารางใหม่เข้าไปหรือการค้นหาตารางที่เพิ่งถูกผลิตใหม่ว่าเคยมีอยู่หรือเปล่าเนี่ยนะครับมันจะช้า แต่จะช้าจะเร็วเนี่ยก็ขึ้นกับว่าเราเลือกใช้ลักษณะโครงสร้างข้อมูล อะไรล่ะเป็นตัวที่นำมาสร้างเซต ก็ที่เราเขียนอยู่เนี่ยนะครับเราใช้เซตที่สร้าง จากคลาสที่เรียกว่า array set นะครับอันนี้ก็เป็นเซตวิธีสร้างเซตแบบง่ายๆใช้ array นะครับหรือว่าเราอาจจะเปลี่ยนไปใช้ เซตที่สร้างด้วย บี เอส ที set นะครับอันนี้ก็เป็นเซตอีกแบบหนึ่งนะครับสร้างด้วยลักษณะการจัดเก็บการเก็บข้อมูลที่เขาเรียกว่าต้นไม้ หรือเป็นอีกแบบหนึ่งที่เขาเรียกว่า เอ วี แอล set อันนี้ก็เป็นเซตที่สร้างด้วยต้นไม้เหมือนกันแต่เป็นต้นไม้ที่ ดีกว่าต้นไม้เมื่อกี้นี้ ที่เขาว่ากันนะครับ หรือเป็นอีกแบบหนึ่งที่เขาเรียกว่า hash set อันนี้ต้องการเน้นว่าสร้างเซตเนี่ยมันสร้างได้หลายแบบครับ แต่ละแบบจะมีข้อดีข้อเสียต่างกันนะครับ เราจะมาลองทำการทดลองดูครับว่าถ้าเราเปลี่ยน เซตที่เราใช้ในการแก้ไขปัญหาปริศนาสิบห้าเนี่ยนะครับ แล้วเปลี่ยนเซตในรูปแบบต่างๆเนี่ย จะใช้เวลา ต่างกันได้ขนาดไหน เรานำเสนอการทดลอง รูปแบบของตารางเริ่มต้นสามแบบมีแบบที่หนึ่งแบบที่สองแบบที่สามนะครับสามแบบนี้เนี่ยแบบที่หนึ่งก็เป็นแบบที่ง่ายหน่อยหาค้นคำตอบได้เร็ว แล้วก็ยากขึ้น ในแบบที่สองแล้วก็ยากขึ้นไปอีกในแบบที่สามนะครับ จำนวนตารางที่ต้องผลิต กว่าที่จะเจอคำตอบในแต่ละกรณีเนี่ยก็ แสดงให้เห็นดัง ข้อมูลตรงนี้นะครับแบบที่หนึ่งเนี่ยผลิตไปแค่ห้าร้อยห้าสิบสองตารางเนี่ยก็พบคำตอบ แบบที่สองก็เป็น ห้าพัน กว่าตารางในขณะที่แบบที่สามยากหน่อยก็ต้องผลิตไปแสนกว่าตารางจึงจะพบคำตอบ แล้วเราก็จะเห็นครับว่าเรามีการใช้บริการเพิ่มข้อมูลในเซตนะครับกับถามว่าตารางใหม่เนี่ยปรากฏอยู่ในเซต แล้วหรือเปล่า อยู่บ่อยๆมากๆถ้าเราเลือกใช้ array set เนี่ยนะครับจะใช้เวลาในการทำงานเท่านี้ครับ แบบที่หนึ่งเนี่ยเร็วมากเลย นะครับสามในร้อยวินาทีก็เจอละ ในขณะที่แบบที่สามเนี่ยครับต้องรอ หนึ่งพัน กว่าวินาที เกือบ สองพัน เลยนะครับ ถ้าผมเปลี่ยนมาใช้ บี เอส ที set เวลามันจะลดลงอย่างฉับพลันเลยนะครับ โดยเฉพาะในกรณีที่สามที่เห็นเด่นเด่นชัดเลย นะครับ ข้อมูลน้อยๆเรามองไม่เห็นนะครับ ว่ามันต่างกัน ไม่เท่าไหร่ แทบไม่น่าสนใจเลยด้วย แต่พอเปลี่ยนเป็น บี เอส ที set ปั๊บเนี่ยนะครับ ในกรณีที่สามเนี่ย จะเปลี่ยนจาก หนึ่งพันแปดร้อย กว่าวินาทีเหลือแค่เจ็ดวินาทีเท่านั้นเอง เร็วมากๆลองใช้ เอ วี แอล set ดูครับ ลดลงไปอีกครับ ถึงแม้จะเห็นว่าในแบบที่หนึ่งเนี่ย เอ วี แอล set นะครับ ใช้เวลามากกว่า ศูนย์จุดศูนย์สาม นะครับ มากกว่าแบบ Array set ก็ตามนะครับ แต่พอขนาดมันมากขึ้นเนี่ยนะครับ มันเร็วกว่าอีก เร็วกว่า บี เอส ที อีก ถ้าเราไปดู hash set ดูครับ จะเป็นเท่าไหร่ hash set ลดลงไปอีกครับ ตรงนี้เห็นได้ชัดเลยว่า สำหรับ โปรแกรมการแก้ปริศนา สิบห้า เนี่ยนะครับ ก็น่าใช้ hash set มากๆเลย บางคนเห็นอย่างนี้แล้วก็บอก อ้าว ถ้า hash set มันดีนะครับ แล้วมันมีเหตุผลอะไรครับ ต้องไปสนใจ เอ วี แอล set บี เอส ที set array set ทั้งที่ตรงนี้เห็นชัดเลยว่า เร็วกว่ามโหฬารทีเดียว ก็ต้องอย่าลืมนะครับเผอิญเนี่ยไอ้เซตที่เราใช้ในปัญหาปริศนา สิบห้า เนี่ยนะครับ มันใช้บริการแค่การ เพิ่มกับการค้นเท่านั้นเอง ซึ่งเป็นสองบริการที่เหมาะมากๆเลยกับโครงสร้างข้อมูลแบบที่เรียกว่า hash set แต่มันก็มีหลายๆบริการนะครับที่ hash set เนี่ยจะทำได้ไม่ดี เมื่อเทียบกับ โครงสร้างข้อมูลแบบอื่น รายละเอียดเรื่องพวกนี้แหละครับ เราจะได้ศึกษากันในวิชานี้ ให้รู้ว่า เราจะเก็บข้อมูลไปทำไม ถ้าเรารู้ว่าจะเก็บข้อมูลเพื่อจะทำการเพิ่มกับค้นเท่านั้นนะครับ เราก็อาจจะต้องเลือกข้อมูลให้ถูกต้องตามบริการที่เราอยากจะได้ นั่นก็เป็นการเลือกให้เป็น นอกจากนี้ต้องใช้ให้เป็นครับ รู้ว่าเซตมันก็ต้อง add นะ จะค้นก็ต้อง contain นะครับ แล้วที่สำคัญก็คือถ้าเกิดเราต้องการบริการอะไรบางอย่างเนี่ยนะครับ ที่ ของที่มีอยู่มันไม่มีเนี่ย เราต้องสร้างเพิ่มเป็นด้วย ก็ขอสรุป เนื้อหา ของบทนำ ของวิชาโครงสร้างข้อมูลนะครับ การศึกษาวิชาโครงสร้างข้อมูลเนี่ยนะครับ ก็คือการศึกษาวิธีการจัดเก็บ แล้วก็วิธีการจัดการข้อมูล เพื่อให้ ตรงตามความต้องการของผู้ใช้ ให้ได้โครงสร้างข้อมูลที่ จัดการได้อย่างรวดเร็ว จัดเก็บได้อย่างประหยัด เนื้อที่หน่วยความจำ และก็ต้องการโครงสร้างข้อมูลที่ ง่ายๆ เข้าใจได้ง่าย ก็จะนำไปสู่การบำรุงรักษาง่าย หาที่ผิดง่าย ทำงานได้ ดี โดยหน้าที่ของผู้เรียนเนี่ยนะครับ ที่จะต้องคำนึงถึงตลอดเวลาเลยนะครับ ก็คือ ศึกษาโครงสร้างข้อมูลไปเนี่ยนะครับ ก็จะทำให้เราเนี่ย เลือกให้เป็น ว่าจะเลือกโครงสร้างข้อมูลตัวไหน ใช้ให้เป็นหลังจากเราเลือกแล้ว รู้จักวิธีใช้มัน รู้จักเรียกใช้บริการที่ถูกต้อง และสร้างให้เป็น